หลับกันหรือยังเอ่ย ครัวคุณอาจะมาชวนทำ ชิฟฟ่อนเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อน อ้าว เดี๋ยวก็ในหนาก็ได้เตรียม ส่วนผสมของชิฟฟ่อนเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแป้ง มีเกลือ มีผงฟู เดี๋ยวในหนาก็จะมาร่อนสองรอบนะคะ แล้วก็มีไข่แดง ไข่ขาว น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ซึ่งวันนี้น้อยหนาใช้น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ น้ำมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบ เนื้อมะพร้าว ที่เตรียมเอาไว้แล้วมาโชว์ก่อนนะคะ อันนี้คือเนื้อมะพร้าวที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีทำแล้วก็อัตราส่วนของการทำ ชิฟฟ่อนเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนเนี่ยนะ เดี๋ยวจะ เขียนไว้ ท้ายคลิปนะคะ ซึ่ง แม่หนาไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะถ่ายจะ บันทึกเอาไว้จนจบหรือเปล่านะคะ แต่ยังไงก็ ถือว่าได้มาทักทายมาพูดคุยกันเนาะว่า เนี่ยวันนี้ทำ ชิฟฟ่อนเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ มี เดี๋ยวสัดส่วนดูในท้ายคลิปแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ <laughs> อยากจะมาทักทาย ก็เลยว่าอืมให้รู้ว่าวันนี้ทำเค้กซึ่งในหนาวันนี้ในหนาจะ เตรียมถาดอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้แบบ ถ้วยพิมพ์ด้วย ถ้วยอาจจะใช้แบบนี้แล้วก็ใช้แบบขันข้าวก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าส่วนผสมเราจะเป็นยังไง ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ อัตราส่วนผสมน้อยหนานี้จะไม่ทำตามสูตร ที่ ดูหลายๆสูตรเป๊ะๆนะคะ ก็จะมาปรับปรุงปรับแต่งเอาตามความชอบใจของเรา นะคะ โอเคค่ะ แวะมาทักทาย สวัสดี กันแค่นี้ก็ดีใจแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติมารับชมคลิปของนายหนา ซึ่งมันอาจจะเป็นคลิปที่ไม่สมบูรณ์นัก ไม่ได้แสดงถึงวิธีทำอะไรจนแล้วเสร็จให้ให้ทุกท่านได้ชม แต่ก็ต้องขออภัยแล้วไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวยังไงจะหาวิธีศึกษาการทำคลิปให้สมบูรณ์ออกมาเป็น <laughs> การเป็นงานสักคลิปหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชม เดี๋ยวยังไง ติดตามกันหน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ